มาจ้ะทุกคน เราได้ รถมาอย่างเท่อะโอ้โห
<chuckles>
นี่มันสวยมาก
รถใครก็ไม่รู้ครับ
รถใครก็ไม่รู้ มาจ้ะ เราจะไปต่อ mission ต่อไปเลย เรียบร้อย
ไปหาไอเพียสอีกแล้ว โอ้โห อยู่ไกลจังวะรอบนี้
ไปจ้ะ ไปหาเพื่อนต่อ
You want to rob some store?
Lawrence Square
Because they'll jump at the chance to sell to us.
เฮ้ย รถโคตรเท่
Come again?
ใช่ รถอย่างเท่
ตัวเองเอาไปเข้าโรงรถได้นะเนี่ย คันเนี้ย
เข้าลงรถแบบไหน
เข้าโรงรถของตัวเอง
Can't argue.
เข้าโรงรถที่บ้านเราอะ
หรอ อุ๊ยอยากได้อ่ะ พาเอาไปเข้าหน่อย
ไอเพียส
ขึ้นมาเพื่อน
นี่ครับ
โอ้โห รถเพื่อนอย่างเท่ ม่วง อุ๊ย BM ป่ะน่ะ อย่าบอกนะว่าให้ขับรถ BM ไปอ่ะ เอ้า คันนั้น
มันให้เรา ซื้อ
I like the sound of that.
ตัวเองมาซื้อเลยครับ
คันนั้นหายไปแล้วค่ะ
มากด E ไม่เป็นไรฮะ
กดตรงไหนจ๊ะ
นี่ตรงเนี้ย
อ๋อ กดตรงที่เป็นป้ายนี่หรอ
ตรงป้ายเนี่ย
โอเค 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 กด E จ้ะ
กดยัง
อุ้ย 100 เหรียญเลยอะ
ใช่ ถูกๆ ซื้อไปเลย
ถูกก็เหรอเนี่ย
ใช่ เรามีตังค์ตั้งเยอะตัวเองอะ
<laughs> ได้แล้วจ้ะ ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
Sounds like a way to get the money flowing in.
ทำไมโอมยังไม่ได้วะ โอม ต้องซื้อด้วยปะเนี่ย โอมน่าจะต้องซื้อด้วย โอเค
อุ้ยคันสีม่วง
นี่ purchase
ฉันโดนใจมาก
นี่เราจะได้เงินต่อชั่วโมง 500 แล้วก็ 10% discount ทีนี้ไปต่อนะฮะ ขึ้นรถนี้ ผมขับเอง เฮ้ย จริงๆ ซื้อปืนไว้ดีไหมวะเนี่ย แป๊บนึง ขอซื้อปืนก่อน อยู่หน้าร้านปืนพอดี ซื้อกระสุนไหมฮะ
เขาซื้อไหมคะ
แล้วแต่ตัวเอง แต่อมซื้อดีกว่า อมไม่มีเลย อมไม่มีปืนอะไรใดๆ
อื ม
แล้วก็ buy อยากได้ปืนอันนั้นมากกว่า อัปเกรด นี่เอาปืนนี้ดีกว่า
อ๋อ มีการอัปเกรดปืนด้วยอ่ะ
โอ้โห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  ระเบิด เท่าไหร่วะ 45
อ๋อ โอเค กดคลิกที่ปืนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ปืนแอบกระสุนมันก็จะขึ้นเต็มแม็กถูกไหมที่มันจะเป็น
สีเหลืองๆอ่ะ
หลอดสีเหลืองๆเออถ้าเราซื้อไปมันก็
ใช่ เราก็คลิกคลิกคลิก ใช่ มา อมได้ละ
โอเค เดี๋ยวขออันนี้ก่อน เรียบร้อย อืมมีระเบิดนี่ด้วยเอ้ยไม่เอาดีกว่าไม่ชอบเล่นระเบิดค่ะ มีอยู่อันนึง โอเค
<chuckles>
พร้อม
มาครับ
มากระ
เข้ารถเลย มา PS
ไปจ้ะ
เฮ้ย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 วิ่ง น้องวิ่ง อยู่นี่ ออกไปในซอยนี้ เฮ้ยอะไรอะ
ตรงนี้เลย ไม่รู้ สิ ให้มาตรงนี้
Do I really want to know?
Sex doll
What
เฮ้ย ได้ 1,000 เลยเหรอพอ
the fuck?
อ๋อ
หาเจอ ดีเว้ย เออ เราสามารถเก็บตุ๊กตาพวกนี้ได้
No, I'm not even going there.
วิรถคันนี้ก็เท่อะ
อุ๊ย
What's the latest deed in the box? We already have a new place.
ต่อไปนะฮะ GPS shortcut unlocked
So people are paying us and not the syndicate. Good thinking.
นี่อยู่นี่ ไปซื้ออสังหาครับ นี่ เท่าไหร่วะ
ว้าว
100 เดียว 100 เดียว กดซื้อไปเลย
โอเค อสังหาทั้งตึกเนี่ยนะ
นี่ <laughs> 100 เดียว
โห โอ้แม่เจ้า เลิศเวอร์
นี่แหละ ตัวทำเงินให้
Maybe we should stop by.
เรา โอเคครับ ขึ้นรถมา
ว้าว
เราจะไปที่ แก๊ง Operation
ฉันชอบ มาก
Crash test dummies now?
ฉันชอบสีม่วง
ฝนตก
เกมนี้มีสีม่วงเต็มไปหมดเลย KJ แบบโดนใจมากๆ
เจ๊กลับ
Try driving around, shit.
ถอยหน่อยครับ รถแรง
เลี้ยวตรงนี้ค่ะเลี้ยวซ้าย
สงสาร
เลี้ยวซ้าย เอ้ย
โอ้โห รถรีบ
รถแรง
แก๊ง Operation Discovered
ถอยสิครับคุณ เดี๋ยวก็ตายหรอก เฮ้ย มาเคลียร์กับคู่อริกันเนี่ย
อ้าว อุ้ย ลง ลงเลย ลง โอ้โห ไม่ไหวแล้ว น้อง
This is my town.
นี่เลย กระโดด ตกไข่ยัดหน้า นี่เลย หาคู่
เฮ้ย
มาให้หมด
ทำไมยิงไม่โดนวะเนี่ย
มาให้หมดมาให้หมด มาให้หมด นี่ ทำอะไร เกรงใจกล้ามผมด้วย
Oh, I could do that again. You know any other spots?
เรียบร้อย destroy เรียบร้อยครับ
ฮ่า
ไป
ผมว่าผมควรเปลี่ยนปืนว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมา ใครมาวะ นี่ไง นี่ไง มาทำไมอะ ไปครับ ต่อไปเราจะไปที่แก๊ง Operation อีกที่หนึ่ง
โอเค
นี่คือการเช็คบิล บู๊ล้างผลาญ
That's the best you got?
ออกทางนี้ได้ปะวะ
ออกได้ ออกได้ ชนถังขยะไปเลย
โอเค นี่จุดหนึ่งอยู่ตรงนี้
อือหือ
โอ้โห อยู่กันเยอะยังอะ
มีตำรวจด้วยว่ะเฮ้ย
อันนี้ต้อง อันนี้ละ เอาระเบิด ไประเบิดกิน นี่ <laughs> โคตรมัน ยิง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 
เปลี่ยน
แม็กหมด แม็กหมด
ผมยิงไม่สนใจเลยเว้ย
ยิงยิงยิง
เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยน
No problem.
Eliminate the gang operation ล้างผลาญแก๊งพวกนี้ เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม
วิ่งเก็บปืนก่อน เก็บ
วิ่งวิ่งด้วยวิ่งด้วย
มาไม่น้อง มาไม่น้อง กระเด็นไปดิ High to lower notoriety
I'll remember that.
notoriety ไป เราไปอีกที่หนึ่งโอ้ อยู่ไกลเว้ยไอพีเอสมาเร็ว
วิเมื่อกี้เท่ว่ะ เมื่อกี้กระโดดเข้าเลยอะ
มันอยู่กันเยอะอะเมื่อกี้ เออ กดวิ่งไง วิ่งแล้วก็กด E
อ่ะฮะ
PS ยิงใครวะ
นั่นน่ะสิกำลังหาอยู่เนี่ย ยิงทิปค่ะยิงทิป ไหนวะ
ยิงไปทั่วเลยเว้ยไอ PS เนี่ย <laughs>
<laughs> ตรงไป
Are we crash test dummies now?
ตรงไป
ไปถึงแล้ว เลี้ยวขวาตรงนี้
ใช่
อ๋อ เรามากลับมาที่นี่ มาซ่อนตัวครับ มันบอกว่าให้มาไฮตรงนี้ อ๋อ พอเรามาซ่อนตัวเนี้ย เราสามารถที่จะหลบหนีจากพวกแก๊งหรือว่าตำรวจอะไรได้
อ่าฮะ
เอ
มีอะไรให้ซื้ออีกไหม
กด E ป่ะ
อืมโอเค
อ๋อ กด E เออเนี่ย
จบแล้วค่ะ
เรียบร้อยนะครับ Take over the city complete เรียบร้อยได้เท่าไหร่
ว้าว ได้เงินเท่าไหร่จำหนึ่งค่ะ500
โอ้ ได้500 แม่งกูไปฆ่าแก๊งตั้งเยอะ
<laughs> แล้ว EP นี้เหมือนจะนานสุดด้วยนะเนี่ย เฮ้ยโอเค
โอเคไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราปิดคลิปกันในนี้เลยแล้วกันค่ะทุกคน
ครับผม
โอเคค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ในการมันแบบบู๊ระห่ำมากเลย KJ ไม่รู้ว่ายิงโดนหัวมันหรือเปล่าไม่รู้นะสาดกระสุนอย่างเดียว ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายจ้า